อีกได้หน่อยยังเนี้ยอมเนี่เออไมเอจขอี่ันมไหมโอ้ตกเสียงคปั <c oughs> น กกิอีแ้วูนกจะม่นแ่กูึกิกูนกนอีก้เ็แวนี้ก็นึกเขา่กูนเดน่เ้ยเ้ยมึงกนอ่เ้ยมันจะแม่กูกิน้หมเ้ยเฮ้ยมึงจะเอาเ่ามึงมาได้กินเหรเด้มัเอนจะกินในบ้านเลอน เีื่องนี่ตามวิกฤติของกุญแจเสื้อโัวไหนให้เจ้าแบบเสร็จแล้วค่ะถ้าว่องหนักขึ้นมาเจ้าของกอยกหกกมากเราเองกับได้ว่อง่นัไหเออได้เสไมโรดอัดไปโรดกแลรี่ก็อัดไปอยู่กินก็มีแต่แล้วก็าเดียวเดือนี่ยาแนี่กินสาบหแล้วเพราะ่า่ยเสวนเลือมาดูนะ

พันกันเลยเนื่อนอะไรยยวหวาหวานมันเดี๋ยวเจาะกมันมาจำอกก่อนนะอย่างนี้เจาะอกมันไมจยากกแล้ววามันหลั้เจาะกมันมามันนัไปหาผู้แล้วนินเจาะหกมันมามานก็ข้านไปใส่แล้วมีเลย่ัปนี้เจาขอกมันมาใส่รถแต่นำขอกาคุณแกต้องการลุ้นพวกแก่นี้คุณหกสีวคุณได้เสี่ยบุร พวกสิ่เป่าไล่สิแต่พูดหน่อรักมาอยู่มาซื้อดินอยู่นี่โอ้ยผมว่าจะพิชผมพมีไปหูกูหรอกไปกนับถือกูแต่ตอนนี้ผมีไปนับถือกูแล้วนับถือแล้วมึงกินคนเฮ้ยเมียพิชสิ้นนะมึงคนบาปนะมึงฆ่าคนมึบาปสุดนะมึงนายชิไปนับถือมึงมีแต่คนสังเกตมีแต่คนทาบแสงให้มึงตกนรกมกไหม ให้เขาเลี้ยงตั้งเลี้ยงตือเนาะเลี้ยงเลื่อนเนาะบบนี้เลี้ยงพุงคูอยู่ได้คูกินไผ่คุกคโลทางอีกและคูกคินแม่ลูกอันคูกินแม่มันคูกคินไผ่อีกคูบุหอมไผ่คนโซ่คูู่องคุหอมอีกเลี้ยงตั้งไป่ไส่พุงโนเลี้ยงเดือหนึ่งจะเื่าออกมาสี่เดือนหนึ่งสี่เท่าสี่เท่าเลี้ยงตั้งไป่ไส่พุงเดิบดิดเนาะคูกินของฟุก้ะเลนี่มาขอกินไก่เดือนหนึ่ง สี่เธอสี่โตว้าคูณกินกินแล้ววะกูกินแล้วผู้แก่แล้วดิเรียกคูณไรแล้วไปจ่ายกูออกไหลไปเที่ยวถึงคนนั้นไปเที่ยวถึงคนนี้โอ้โหเหรอแต่บ้านน้องเงี้ยวกูก็กินเล้วคนนึงใช่เน้นเล่นแบกเมื่อวานนีอันนี้ฮะวะเออเป็นอันนี้อืมทางมันนี้เลย ใส่ปลาเนือมันก็มันกินกบมีคนท้ง้ออ่ามึงคนสีกะดานมึงกินะันะมึงก็เื่อตนำเบมึงกินเท่าไรแล้วหกสิบเจ็ดิบ้นี้แหละมกทีนั่นมึงเอมาในเนั้นมันลองกินมนเป็นดสะเาฝังเด้อแม่ก็เพื่อการนี่เน้อ แต่เจ้าจะคเหงนบังคับไคมเหงนเบาวามจริงต่อมาคมึงอะรเจเห็นคอยคอยู่ใสค่อยๆมาได้คมคอยเ้าลงกันเออใครเป็นคนหัวอ่อนอยู่ขึ้นมาดิผมงงแ่อยละดีเือเือนเป็นนี่็ป้าพ้อนะค่อยเราแม่เพือนเขาแล้นี่ก็ไหลใู่ได้ไปมอกไรคนแง่ ใสกอแร่ที่หัเราอยส่แ่เขาไปคอหดอกสแม่เข้าไปแล้วก็ินลูกอกลูกจะกลางคึนมือนลมกแหละอึนิดหน่อยลูกอกแล้วก็หก้นบาบานี่ค่ก็หักเนาะ่ได้จะกินนี่ตอนทีแล้วก็ขึ้นว่านี่เ้วี่เหาะไก่ไปนี่ไหนูเนาะเหาะ่าไก่่ มันมาสองในลูกย่างมาแต่ในบ้านนี่ยผู้ดีเลยนะย่างเลาะบ้านน่ะโอ้ยมันหอมมันหอมชุยๆเลยอีนี่มันไม่เหมือนกันเด็ดเพราะอะไรคล้องกันมันเมื่อบ้านแล้วมันออกแล้วมันเมื่อบ้านแล้วมันหลอกออกมันตกออกบ้านมันอยู่ไต้เ้ยบ้านอยู่ใต้บ้านอยู่ใต้มันมันมาอยู่นี่อีนะอีอันนี้กูกูได้หู้เขาหลอกวันมันมันอยู่ใต้พวนกูกูได้หู้มัน แล voi, ama, ้วกูก็ยอมหลังมันมันทางเนี่ยทางออกบ้านกูก็เอยอ่ะหลังมันกู็แผลมันมาเลยแนี่มันมาบัดกริ้งสบายใจดีสวยงามกือว่สิทันกินแน่นใจกูสูมาลายคนโคตกูออกกูว่ากูว่าสูมาลายคนกูยานว้ายมีบักหนึ่งบักเอาไว้มาใส่กูเอาไม่ยังเสื้อข้อมคอเอาไว้มาใส่กูเด็กห้องโถนี่นะ

เอาบ่เอาบ่ๆๆๆอย n าไกบบอกกูเฮ็ดด้มึงบ่ยานามงเฮ็ดเข้าเออเขาก็มนุษย์คือกันกินข้าวือกันกกกาว่าอกบอกหาบ่มวัตะเลอกินเด้อนี่นําติดกันยามเาแลแล้วโอ้คันมเขาโซค่อยก็กินง่กินคือบ่กินได้บ จ้าความนั่นกินบ่ได้เขามีเคื่องกินาคุะเจ้าคมรกกินบ่ได้กินปลาคุยคุยนั่สองเพื่อนอะไรไ่สเพื่ออะไรเพนะเ้วเขาียบหัวเหีลังนี่เขาเยียบหัวเียบคอปนเีแก้มไอเอเจ้าเ็เนาะเย็บเลืะเจ้าบดเลืยดเป็นเจ้ากนมาบุเน

ผ e: ู้ท้าดูบุญพจน์เสียขันบอกดูบ้านเหนือเออบ้านเหนือฮะเนี่ยดูาน <um มก็เคยมาอยู่มาเอาบุญกูเคยมากูเคยมาเอาบุญนะโอ้ยกูเคยมาเอาบุญอยู่กูขอหลายก้นนึ่งไม่ใช่บ้านมันก็บ่มีบุญดอกมึงน่ยและยินผู้ท้ากูดีก่อนจะไปกินผู้ท้าวนกินผู้ท้าวเราจะมากินมากินผู้น้อยนี่บอกว่าสุดท้ายนะมาโหมากินมาคันนั่นแหละูคนแรกแม่ผู้น้อยนี่นะ ขนลมคืนวานนี้กุลระบุนีบนแว่กุลระแว่เขาเือนเขาเปนนั่งนั่งเงินนั่งแหละไม่ดับเนี่บุนแว่ยังไงชูกู้หัวไดับวะตกพาลมกุยย่านกุยย่านเราเสี่ยงคำฝันมันเ็ล่าสากุย่านมันไปเต้ยนคนหลายดูโอ้ยานร่มฟ้าเฟย์ขนลุ่มคนะนังมึงมาได้ไกุยย่านวะเง็้พิษสินนะ แกยูฮานกูมาลูกเออคนน้อยคนแก้มเออโอ้เนาะลูกอพันหกแก้มบาทเออกูก็ออกเมื่อนี้ออกเมื่อนี้นะกูเมื่อเมื่อกูกูมาหอดบ้านกูหรอกกูกลับมาอีกพอบอกว่าเที่ยงคำบันม่งเลี้ยงกูก็แล้นหลอกหลอกบ้านเลยแหละกูกลับเมื่อเอ็งกูเห็นอีนี่รอกบ้านอยู่ง ออกกับช้างซอยล้วบ้านอยู่ใกลหอมหลังมันไมอยู่น้ำมันเนี่ยก็นี่มาข้านี้ม่บ้านี้แล้วเนาะจะสนีกันยั

เลี้ยงอรกาเลี้ยงลาบีเดี๋ยวนี้ลาบุญลาวลับว่าอแต่ลาว่าอิ่มลาวเลี้ยงน้ำซีเลี้ยงบทุกที่สิ่รงสี่นึงแล้าเราเลี้ยงให้มันเต็มก็ลาเาบุญูพปโนปันเขา่เ่ได้บอกให้เข้าวัดแล้บอกจะเลี้ยงเราดี